โอเคนะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องฉลามสล็อต V1 นั่นเอง วันนี้ก็อยู่กับเกมสาวถ้ำนะ คุณน้อยเช่นเดิมนะมาไกลจะราง มา ขออนุญาตเริ่มเทเบ็ด2เหมือนเดิม เปิดโบไปด้วย30 ปั๊บมาเก็บ เอ1ไหลปุย นิดเดียวนะ เอรงคงเอเลยเอ้ยอะไร สายเกชะ11มาไหม มาดิ K3 โอ้งาม K ลงคง K เลยแน่ๆตอนนี้ J ต่อนะมันม่วง1มา โอ้โห จะได้หรือเปล่า ช็อตนี้จะได้ไหม และปากกาเป้ามาดิ งามวันนี้สาวถ้ำ561ไปเลยหูงามๆนะสาวถ้ำนะวันนี้นะ ต้องดูหลังๆด้วยนะว่าจะมาดีหรือเปล่าเข้าอีกแล้วเฮ้ยยังไง เต็มจอเลยตะกี้เต็มใจ438กล้วยแขก5 บาทอะไร มาดิ เอ๊ะสวยงาม แล้ว ไหลโอ้โหเนี่ยฟ้าครึ่งคางกระดึง ฟ้าคางกระดึงครึ่งกระดัง อะไร ออกมา ก็มาเลย ยังไง ไหลปุยแล้วเค ได้อยู่ ตาท้องหนึ่ง และยังไหลมันม่วงอีกทีเร็วอะไรต่อ โอ้ยไหลดีจัดนะเพื่อนๆนะวันนี้นะถ้าสนใจตามฉลามนะจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ จิ้มกันได้นะ ดูดิ มาดีจัด มาดีจัดจัดข้างนอก มาดิอะไรต่อ หน้าแดงจึงคึง มาที่ ตอบมาที่หลัก บอบบอบโบเบเบเบบะโบบะ ขออนุญาตเปลี่ยนเบ็ดเบ็ดให้นะเรามีทุนนะทุนหนักเตอะ มันเริ่มเอาคืนแล้วสินะ มันต้องใช่ ใช่แน่ๆ ไหลปุย ไหลปุย ลุยไฟ สวยงาม แล้วฟ้าเต็มจอ ฟ้าเต็มใจไปดิเขียวหนึ่ง ผมมาว่า1191สวยงาม ข้างนอกไม่มาดีนะเพื่อนนะแต่มันไม่ค่อยไหลนะมันจะ ไหลนิดหน่อยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยไป มาดิมันจะเข้าเลยหรือเปล่าตัวเดียวยังไง เอาแล้วเข้าเลยมาแล้ว มาดิขอดูข้างในหน่อยว่าเป็นยังไง ขอดูในอยซิว่าเป็นยังไงว่าเป็นยังไงว่ามันมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า Oh my god Oh my god no no โอ้โหแค่ my god ไม่มาเลยเพื่อนข้างใน โอ้ my god เบียดสวยๆ เน็ตเดียว เฮ้ยโหข้างในไม่มาเลยเหรอทำดีๆ ท้ายพายุหรือเปล่า มาดิ ไหลอยู่ มา ท้ายพายุหรือเปล่าเพื่อนๆยังไง 166เบ็ด5เลยนะนี่ โอ้ให้ท้าเบ็ด3ไม่ซื้อเลย โอ้โหมันจะไม่มาแล้วขอจะเปลี่ยนเบ็ดนะเพื่อนนะ มาขออนุญาตเบ็ด7ไปก่อน30เปิด มา แล้ว มาไหมมาดิ สายปุย จัดไป โอเคเขียวสวยงามม่วงหรือเปล่า ม่วงหรือเปล่าไม่เขียว มาลิ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อแล้วยังไงแล้วยังไง ไหลฟ้าไปก่อน แล้ว เต็มจอ เค นิดเดียว เน็ตเลียวเด้งๆแล้วเพื่อนๆบ๊อบ นี่ไง เขียวอีกปึ้ม เจกเบิ้ม มาดี184ไป ยังไงเขียว2สวยงาม แล้ว10ไหลต่อ อะไรต่อหน้าแดงไปก่อนเบาๆมาดิ ดีอยู่ดีอยู่นะไม่แย่นะ206เป็น10สวยงามและได้เคอยู่ เคทางการดึงไปดีโอ้โห งามงาม2,400ยังไงเฟ เอาแล้วเข้าเลยเบ็ด7ยังไง ขอชมหน่อยสิว่าเป็นยังไงข้างในน่ะ <coughs> บ๊อบ ยังมาดิยังไง เขียวหนึ่งโอ้โหไม่ได้ใช้วายด้วย มา เปลี่ยนเป็นโอ้โห50ท้ายยังไงเขียว3ข้างในไม่มาจริงเหรอเพื่อน จากใจนะ ปั่นได้ปั่นนะข้างนอกนะ อย่าซื้อนะพยายามอย่าซื้อมากนะดูดิปั่นตัวอย่าง สัก6แล้วกันเนี่ย ถึงหรือเปล่า เป็น9แล้วกันนะ30เปิด สัก7ไปครับ ถึงไหมนะถึงเลิกเลย7ไป ยังไง ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนิดเดียวนิดเดียวไหลอยู่ไปไหลปุยเดี๋ยวไปเอ๊ะ คิวหนึ่งมาก่อนคิวหนึ่งมาก่อน ใส่เขียวอยู่มีโอกาสอยู่ มาดิ ไหลอยู่ ใส่สะบัดเลยเพื่อนๆ ทำได้ไหมทำได้ยังไหลอยู่ยังไม่เข้าอะไรไม่ลงนะยังไหลอยู่ จะเข้าไหมเฮ้ย โอ้โหไหลเป็นยังคูณ9เซตเตอร์ยังไม่ตกมาเลยเพื่อนๆดูดิ เป็นไปได้ เปิด9จะเล่นเราแล้ว โอ้โอ้โอ้มาก่อน แล้ว10มาดิสวยงามโอ้แล้วเท ข้างกระดึ้งอีกแล้วโอ้โหได้พอเลยช็อตนี้10 3หมุนสุดท้าย พอเลย สวยงามมากๆ มาดิ โอ้โหสุดท้ายยังไงไหลเอไปก่อน แล้วไหล10อยู่แล้วยังไงต่อ ไหลเจอีกเฮ้ย หน้าทองไปอีกบึ้มโอ้โหงามงาม งามงาม มา ให้หมื่นไปเลยมาอีกนิดเดียวมา เอาเป็นหมื่นไปเลยอีกนิดเดียวเอง มาดิ โอ้โหมาไหลอยู่คิวหนึ่ง2 2 3มาเป็น10 10ที ยังไงสิโอ้โหยังไงเขียวตกไหมเฮ้ยยังทัน มาอีกแล้ววายตกมาสวยๆ มาดิ5 6โบ มาอีกหน่อยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โหสุดท้ายยังไง โอ้โห อีกหน่อยดิ อีกหน่อยไป อีกหน่อยไป กดเองแล้วจังหวะนี้ เจ เชื่อมไปก่อน โอเคอย่างนี้สวยๆเลย โอ้โหมาดิ ยังไงปากกระเป๋าลงไหมและลงมาสวยๆอย่างนี้ ยังไงโอ้โหได้พอเลย5699ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฉลาม V1 ด้วยนะ ดูดิเพื่อนแตก 15,000 บ้าไปแล้วสาวถ้ำวันนี้ใครอยากตามนะ ใต้คอมเมนต์ในนู้นด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย